Audio Jungle.
Honor เปิดตัว Honor Play มือถือเกมมิ่งน้องใหม่ มาพร้อมตัวเร่ง จี พี ยู ชิปเซ็ต Kirin เก้าเจ็ดศูนย์ กล้องหลังคู่ในราคา หนึ่งหมื่น บาท ก็หลังจากที่ทาง Honor ได้มีการเปิดตัวมือถือเรือธงก็คือ Honor สิบ ไปแล้วนะครับ ล่าสุดนี้ก็มีการเปิดตัวมือถือเรือธงอีกรุ่นหนึ่งนะครับในชื่อ Honor Play แต่รอบนี้มาพร้อมฟีเจอร์สำหรับเกมมิ่งเฉพาะเลยนะครับ ตัว Honor Play นี่ก็มาพร้อมดีไซน์หน้าจอ Full View Display นะครับ แล้วก็จะมีรอยบากสำหรับการติดตั้งเซ็นเซอร์ต่างๆ เหมือนกับมือถือทั่วๆไปนะครับ ซึ่งตัวนี้มาพร้อมกล้องหน้า สิบหก ล้านพิกเซลด้วย แล้วก็ชิปเซ็ตจะใช้ Kirin เก้าเจ็ดศูนย์ นะครับ เป็นชิปเซ็ตตัวเดียวกันกับ Honor สิบ เลย ในส่วนของ จี พี ยู นะครับ ตัวนี้จะมีตัว จี พี ยู Turbo ด้วย ซึ่งก็จะเป็นการนำซอฟต์แวร์มารีดประสิทธิภาพของ จี พี ยู นะครับ ให้ จี พี ยู สามารถทำงานได้แรงขึ้นถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ลดการใช้พลังงานถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ ซึ่งทาง Honor ระบุว่าฟีเจอร์ จี พี ยู Turbo นี้นะครับ จะมีการปล่อยอัปเดตให้กับมือถือรุ่นอื่นๆด้วยของ Honor ไม่ว่าจะเป็น Honor สิบ Honor View สิบ Honor เก้า Lite แล้วก็ Honor เจ็ด เอ็กซ์ นะครับ และนอกจากนี้ตัวนี้ยังมาพร้อมประสบการณ์การเล่นเกมแบบ ทรี ดี Gaming นะครับ ซึ่งก็จะเป็นการเล่นเสียงแบบ สาม มิติ รวมถึงระบบสั่นแบบ ทรี ดี Haptic ด้วยนะครับ ในส่วนของสเปคตัว Honor Play นะครับ จะมาพร้อมหน้าจอ Full View Display หกจุดสาม นิ้ว ความละเอียด Full เอช ดี Plus ชิปเซ็ต Kirin เก้าเจ็ดศูนย์ แรมให้มา สี่ และ หก ROM หกสิบสี่ นะครับ มาพร้อมกล้องหน้า สิบหก ล้านพิกเซล เอฟ สองจุดศูนย์ กล้องหลังคู่นะครับ ตัวแรก สิบหก ตัวที่สอง สอง ล้าน เอฟ สองจุดสอง และ เอฟ สองจุดสี่ พอร์ตการเชื่อมต่อเป็น ยู เอส บี Type C แบตเตอรี่ให้มา สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ มิลลิแอมป์มาพร้อม Android แปดจุดหนึ่ง Oreo ครอบด้วย อี เอ็ม ยู ไอ แปดจุดสอง นะครับ สำหรับราคาขายในจีนนะครับ ตัว Honor Play เริ่มต้นไว้ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า หยวน หรือประมาณ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ สำหรับรุ่น แรม สี่ ROM หกสิบสี่ ส่วนตัวท็อป แรม หก ROM หกสิบสี่ ราคาเปิดตัว สองพันสามร้อยเก้าสิบเก้า หยวน หรือประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับ ก็ต่างกันประมาณ สองพัน บาท ตัว Honor Play นี้ก็มีให้เลือก สาม สีนะครับ มีสีม่วง สีน้ำเงิน แล้วก็สีดำและนอกจากนี้มีรุ่น Special Cool Edition ด้วยนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะมีฝาหลังที่มีลวดลายต่างจากสีปกตินะครับ ราคาเปิดตัวก็จะแพงขึ้นเล็กน้อยนะครับ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า หยวน หรือประมาณ หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อย บาท ก็ถือว่าราคาเปิดตัวถูกมากนะครับ ถ้าเทียบกับบรรดามือถือเกมมิ่งยี่ห้ออื่นนะครับ เพราะว่าตัวนี้อาจจะใช้ชิปเซ็ตของทาง Huawei เองด้วยนะครับ ก็เป็นการประหยัดต้นทุน ส่วนในเรื่องของความแรงนะครับ ตัวนี้ก็อาจจะสู้ชิปเซ็ตของทางฝั่ง Qualcomm ไม่ได้อยู่แล้วนะครับ อันนี้ผมกล้าพูดเลย ก็ต้องคอยติดตามกันต่อไปนะครับว่าตัว Honor Play จะมีการนำมาขายในบ้านเราด้วยหรือไม่ และถ้ามีข้อมูลเดี๋ยวผมจะรีบอัปเดตให้ทราบ